พุทธหนึ่งจุดสองครับ
เอาเว้ย
โอสามห้าครับได้ลุ้นโอ้โห
แปด เย็ดเป็ดเบ้าซะแล้วแปดแปดแปดแต่
ประเด็นคือสามห้าเนี่ยได้ลุ้นเลยครับถ้าสามหกจะเก้าหกครับ
บีสองเบอร์
อ่ะแล้วสามพันโปรมาวิ่งใน run สองให้จบ
มาวิ่ง อ่า
และก็จบไปที่
ถูกต้อง
เอฟ ห้า ให้จบ
ให้จบแล้วก็กลับไปที่หน้ายาวเพราะว่ารวบรุ่นใหญ่ที่เหลือค่อยไปแบท
ถูกต้องครับ อ่าเอาท่านี้ดีกว่าเพราะว่าดึกมากมันจะไม่เห็นเวลาเฉยๆ
โอเค เพราะถ้าสมมติว่ามันดึกน้ำค้างลงมันจะทำให้รถที่เป็นยาง เด็กวิ่งไม่ได้ครับ
เน้นย้ำนะครับฟังผมนะครับ สามพัน โปรนะครับเอาให้จบเลยนะครับเดี๋ยววิ่งในชุดแรกเบอร์แรกจบ standby อยู่ทางด้านข้าง track นะครับใน run แรกให้จบ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับใครมีงานไปก่อนเลยครับใครมีงานไปอยู่ได้
มาดูคันนี้ครับยกล้อเหมือนกันนะ
นครศรีครับช่างวัดจบอีกหนึ่งคันครับ คันนี้เพชรฆาตหน้าหยกตีเพชรบุรีครับพี่ตี
บุรี
คันนี้วิ่งแปดหกคันแรกที่สนามกมสิบแปดนะครับ
นักขับ ใช่ครับ
บอกเลยนะครับวิ่งแปดหกคันธรรมราชช่างวัดชลบุรีครับ
เอ จี ออโต้ไทยครับ
เอาละครับแล้วดูครับ
หนึ่งจุดหก
โอ้ ช่วงพักครับเหมือนรอบล่วงไปนิดครับ
ไม่ดีครับตอนนี้ครับ
เก้าห้าสี่สี่ครับ
เก้า
ตอนนี้ขาดตังค์นิดหน่อยครับ สามพันโปรต่อ
ไม่ใช่ใครบอกครับเมีย
สามพันโปรเนี่ยต่อรถเปล่าๆประมาณ ประมาณล้านห้า
อ่า
ตอนนี้ขาดตังค์นิดหน่อยครับ ขาดประมาณล้านสี่ เฉพาะรถเปล่านะขาดประมาณล้านสี่ตอนนี้มีตังค์อยู่แสนหนึ่ง ขาดนิดเดียวนิดเดียวล้านสี่
จะเป็นราคาดาวก็ยังไม่ได้นะ
มาดูคันนี้ครับหมายเลขหนึ่งสามสามครับสองยางเปอร์เซ็นต์จูนบายป่าน้องอินเตอร์ตั้มคัตติ้งครับ
เอาละครับเดี๋ยวมาดูครับสองยางเปอร์เซ็นต์ครับ
คันนี้ขายอยู่นะ
ฮะ
โพสต์ขายอยู่ใช่ไหม ที่พี่สองโพสต์ขายใช่ไหม
น่า น่า น่าจะใช่ครับ
หรือว่าหนึ่งจุดเก้า เอาเว้ย เอ่อ track B ระวังเซ็นเซอร์หน่อยนะระวังเซ็นเซอร์หน่อยนะครับ คนที่เดินเข้ามาถ่ายคลิประวังเซ็นเซอร์หน่อยนะครับ
โอ้โหเอามาคืนแล้วครับขอบคุณครับ
มาดูกันดีครับสองยางเปอร์เซ็นต์น้องอินเตอร์ครับจูนบายป๋าตั้มคันซิ่งครับจิตบอดี้ปากน้ำครับ โอ้โหหนึ่งจุดสองให้ด้วยครับ โอ้ย
อ้าวเรียบร้อยเทอร์โบ นะครับเดี๋ยวรุ่นอื่นจะไม่ได้ battle เอาครับ คันแรกน่าจะเป็นพี่โรจน์
น่าจะ น่าจะเป็น โลด ใช่ครับ อาร์ บี ซี แดกทีมโลดอะไรซิ่งตลาดไทยอาเหลาออฟชอยครับ
โรดลาบูบู ไอ ครับโรจน์ตลาดไทย
มาดูในเบอร์นี้ของเขาครับ อาร์ บี ซี แดกทีมโลดอะไรซิ่งตลาดไทยอาเหลาออฟชอยครับ โอ้โห ล็อกไม่ล็อกล็อกไม่ล็อกครับ
ไม่ล็อกครับ ล็อกไม่ล็อกไม่รู้แต่พอได้ยินเสียงเหลาอยู่วันนี้
หนึ่งสองแปดหก